เจ้าอาวาสวัดอ้อมน้อยได้เรียกร้องให้รื้อคดีวัดพระธรรมกายขึ้นมาพิจารณาใหม่นะคะโดยเตรียมยื่นเรื่องให้ ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษขณะที่สปช.ก็ไม่เห็นด้วยกับมติมหาเถรสมาคมที่ระบุให้พระธรรมชโยไม่ปาราชิกพร้อมขอให้ปปง.สอบเส้นทางการเงินของวัด คณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการปกป้องพิทักษ์พระพุทธศาสนาสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.โดยนายไพบูลย์นิติตะวันในฐานะประธานแถลงว่าที่ประชุมมติไม่เห็นด้วยกับมติของมหาเถรสมาคมที่ระบุว่าพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายไม่ขาดปาราชิกโดยกรรมการเห็นว่ามติดังกล่าวน่าจะมีปัญหาเรื่องของความชอบทางกฎหมายและขัดต่อพระธรรมวินัยจึงเรียกร้องทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องดำเนินการไปตามพระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราช พร้อมกันนี้กรรมการได้เชิญคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.เข้าให้ข้อมูลคดีสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ฉ้อโกงเงินประชาชนไปออกเช็คให้กับพระธรรมชโยพระผู้ช่วยและวัดพระธรรมกายรวมเกือบเก้าร้อยล้านบาทซึ่งกรรมการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดปปง.ไม่อายัดทรัพย์สินของพระธรรมชโยคืนให้ประชาชนที่ได้รับความเสียหายจึงต้องการให้มีการตรวจสอบว่าเงินที่ได้นำไปก่อสร้างอาคารนั้นสามารถอายัดได้หรือไม่ขณะเดียวกันจะเชิญ ดี เอส ไอ เข้าให้ข้อมูลในวันที่สามมีนาคมนี้และจะพิจารณากรณีที่พระพุทธอิสระมายื่นไว้ พร้อมจะเชิญผู้แทนจากมหาเถรสมาคมและสภานิติบัญญัติแห่งชาติมาร่วมให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิรูปศาสนา ทางนี้ในช่วงเช้าพระพุทธอิสระได้ยื่นหนังสือต่อนายไพบูลย์นิติตะวันขอให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินระหว่างมหาเถรสมาคมกับวัดพระธรรมกายรวมทั้งให้รื้อคดีของวัดพระธรรมกายขึ้นมาพิจารณาใหม่และยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเช่นกัน โดยในสัปดาห์นี้จะยื่นหนังสือต่อ ดี เอส ไอ ให้รับคดีวัดพระธรรมกายเป็นคดีพิเศษด้วย